สวัสดีค่ะ มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ กับเพน PSK ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็พามาเยี่ยมชมสวนลำไยนะคะ ติดตามลูกค้าที่ได้ใช้ My Plant 123 ของเรานะ แต่จะเป็นใครนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ
พี่ชัยนะคะ
ครับผม
อยู่ในพื้นที่ไหนคะ
อยู่นาสนาดครับ
นาตนาดแล้วสวนตรงนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนครับ
สะตอนนะคะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะลำไยปีนี้ประทับใจ
ประทับใจครับ
ประทับใจเนาะแล้วก็ประทับใจทุกๆ ปีใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะว่าได้ผลผลิตโอ้ได้ข่าวว่าผลผลิตดีทุกปี
ครับผม
แล้วก็เป็นไง ดีทุกปีแล้วก็เพิ
ครับผ่ม
มขึ้นทุกปีด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มทุกปี
แล้วทำไมขอเคล็ดลับนิดนึงค่ะ ขอเคล็ดลับนิดนึงทำไมถึงทำลำไยได้ผิวสวยใช้เสมอแบบนี้คะ
ก็ใช้ตามสูตรที่เขาบอกมาอย่างเงี้ยต้องเริ่มต้นมาอย่างเงี้ย
เขาคือใครคะ ใครบอกมา
ที่ว่า ร้านยาเขาแนะนำมาอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ ร้านก็คือใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเป็นพิเศษ ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ ก็
ของอะไรคะ
ของพี่เอกอะ
PSK
SK ใช่
2005 โอ้ใช้มากี่ปีแล้วคะนี่
ค่ะผม เข้าปีที่หกแล้วมั้ง
เข้าปีที่ 6 แล้วบริษัทของเรานะคะ ก็เข้าสู่ปีที่ 6 นะคะเปิดดำเนินการมาเข้าสู่ปีที่
อืม
6 ก็คือเริ่มแรกเลยนะ เท่ากับว่าเป็น FC ตัวจริงของเราเลย
ครับผม
ใช้มาทุกปีเลยเนาะ
ปีครับ
ย้อนถามนิดนึงพี่ ก่อนที่ยังไม่รู้จักกับ PSK ผลผลิตพี่เป็นยังไงบ้าง
มันก็ ไม่เต็มที่ครับอืมผิวมันบางทีลูกโตมามันก็ไม่เสมอผิวก็ไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ย
ไม่เต็มที่ ไม่สวย แต่หลังจากที่ใช้มาแล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาถึง
อืม
6 ปีเป็นยังไงบ้างคะความแตกต่าง
ประทับใจครับแตกต่างกว่ากันเยอะเลยครับ
แตกต่างเยอะเลย
ครับผม
แล้วทำง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
ง่าย ที่บอกว่าง่ายคือหมายความว่าเรา ไม่ต้องใช้ยาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็คือในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของอากาศ
ใช่
ร้อนแรงอย่างนี้มีผลกระทบไหมคะ
ใช่ ไม่ว่ากระทบครับ มัน ขนาดเล่นบางทีอยู่ได้ถึง7 เดือนก็ยังไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้โห นี่แล้วช่วงนี้นะคะ
อืม
พี่อะไรที่หลาย ๆ ส่วนกังวลก็คือเรื่องท็อปใช่ไหมคะ
ใช่
เรื่องท็อปก็คือเวลาอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ มีน้ำค้างเยอะๆ มีน้ำค้างหนาวจัดอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะเกิดอาการยังไงนะคะ พี่ท็อป
มันจะเป็นจุดเป็นจุด
อ๋อท็อปเข็มเป็นจุด
มันลาย อืมใช่ใช่
บางส่วนมันก็จะเป็นไงคะ แตกใช่ไหมคะ
แตกแตกแตก มันจะ เปียกมันจะทะลุเลยแต่นี่เคยทำมาไม่เคยเป็นนะ
ไม่เป็นเลยเหรอคะโอ้โห
ครับผม
แล้วสีผิวนี่สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห ค่ะ มีอัตราการใช้ยังไงคะ กับไมแพนของเรา
ผม
แคปซูลนี่ใช้เยอะไหมคะ ใช้ประมาณเท่าไหร่
ช่วงนี้ผมใส่10 เม็ดตามที่เขาเขียนมาระบุมานะ
10 เม็ด
ครับผม
แล้วตัวฝาส้ม
แล้วไอ้ ฝาส้มผมใส่บางทีก็ตัวนี้ผมเพิ่ม700-800ไปแล้ว ทีแรกก็ใส่ครึ่ง แต่ฝา
เพิ่มมาหน่อยจาก 500 มา
ฝาเคียว
700 800
ใช่ใช่แต่ฝาเขียวนี่ผม สลัดออกมาเป็นลูกผมก็ใส่ขวดไปเลย
อ๋อ
ผมไม่เคยเนี่ยผมใส่ขวดตลอด
เหรอคะ
อ่า
ก็คือฝาเขียวนี่1 ขวดฝาส้มครึ่งขวด
ใช่
แล้วแคปซูลก็คือ 10 เม็ด
ช่วงลูกเล็ก ผสมมันไอ้สร้างเปียกผมก็ ไป15 ถึง 20 20 เมตร
ก็คือช่วยในเรื่องของการขยายเซลล์
ใช่
ค่ะ แล้วได้ข่าวว่ามีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างเปลือก
สีแดงนั่นเหรอ
สีแดงได้ใช้ไปหรือยังคะ
ตอนนี้ผมใส่ฉีดไปครั้งแล้วนี่ผมทีแรกฉีดไปรอบแรกใส่ครึ่งตอนนี้ผมใส่ขวดไปแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้อายุลำไยกี่เดือนคะ
มัน6 เดือนกับ4 วันนี่มั้ง
6 เดือน4 วันโอ้โหเนี่ยผิวยังแบบว่าคือยังขยายไปได้อีกเนาะ
ใช่
แล้วสีผิวนี่สวยมากๆเลย
มันก็ยังเป็นหนามอยู่นะ
ใช่ยังเป็นหนามอยู่เลยค่ะค่ะอยากจะให้พี่นะคะฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นที่ยังไม่ได้เปิดใจใช้กับผลิตภัณฑ์ไมแพลนของเรานะคะ
ก็ลองมาดูใช้ดูถ้าจะรู้ว่า จะได้ยังที่ผมทำได้ไหม มันจะผลผลิตจะดีกว่า ผมใช้มาผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
เนาะใช้ง่ายเพราะว่าบางอันนี้มันครบอยู่แล้วไม่ต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้ผลผลิตนะคะผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ พี่ชัยนะคะที่ซัดตอนมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ